การโคจรของดาวมฤตยูที่กลับมาทับลัคนาของชาวราศีเมษในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะส่งผลเสียเฉกเช่นกับ เจ็ด ปีที่ผ่านมาหรือไม่ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษ หรือสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ทราบลัคนาเกิดของตนเอง ก็พอที่จะดูได้จากช่วงวันที่เกิด คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ใช้พิจารณารับชมคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่ดาวมฤตยูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของภัยอาเพศ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือความพลัดพราก ได้โคจรทับลัคนาของชาวราศีเมษมาเป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด ปี และได้ทำการโคจรย้ายออกไปจากราศีเมษตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที เป็นการโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ทำให้อุปสรรคปัญหาเคราะห์ภัยต่างๆ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน จนกระทั่งตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูก็ได้เริ่มโคจรเดินถอยหลัง และเข้าไปใกล้กับลัคนาของชาวราศีเมษ จนกระทั่งวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ดาวมฤตยูจะได้โคจรเดินถอยหลังกลับเข้าไปทับลัคนาราศีเมษอีกครั้งหนึ่ง แต่การโคจรทับลัคนาในครั้งนี้ถือว่าแตกต่างไปจากช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมาที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษประสบกับเคราะห์ภัยต่างๆ เพราะดาวมฤตยูที่ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในขณะที่ดาวมฤตยูโคจรทับลัคนาจะให้ผลดีหรือผลเสีย ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการโคจรเดินหน้าหรือถอยหลัง ถ้าเป็นการโคจรเดินหน้าเต็มกำลัง แล้วมีอิทธิพลต่อพื้นชะตากำเนิด ไปกระทบกับดาวดวงที่มีความสัมพันธ์กับดวงชะตา ก็จะให้ผลเสียเป็นอย่างมาก แต่ในขณะนี้ถือว่าดาวมฤตยูโคจรเดินถอยหลัง เป็นการสัมผัสเข้าสู่ลัคนาของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที และจะยังคงโคจรเดินถอยหลังอยู่ในขอบเขตแห่งลัคนาราศีเมษไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะที่ดาวมฤตยูเริ่มโคจรเข้าสู่ลัคนาของชาวราศีเมษ พบว่าไปกุมกับพระราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ที่ลัคนาเช่นเดียวกันกับดาวมฤตยู และพระราหูที่กุมกับดาวมฤตยูนี้เองได้ทำมุมจตุโกณกับพระเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ หมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานสำหรับชาวราศีเมษ ซึ่งก็กำลังโคจรได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ที่เรียกว่าปัสสาวะทศเกณฑ์ กล่าวคือหากลัคนาราศีใดมีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปสัตว์สี่เท้า ในที่นี้ก็ถือว่าชาวราศีเมษมีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปแกะ ดาวดวงใดๆก็ตามที่โคจรเข้าสู่เรือนที่สิบหรือเรือนกัมมะของราศีนั้นๆ ดาวดวงนั้นก็จะให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก และดาวเสาร์นี้ก็ยังได้โคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี แปลว่ามีกำลังมีความมั่นคง และเดินหน้าเป็นปกติ หลังจากที่เดินถอยหลังวิปริตมาเป็นระยะเวลาพอสมควร ทั้งดาวเสาร์และพระราหูนี้ ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกความสัมพันธ์ที่ทำมุมถึงกันนี้ว่าเป็นดาวคู่มิตร ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานที่ตนเองทำอยู่อย่างไม่คาดฝัน จะมีโอกาสได้รับการประสานงานช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องอาชีพหน้าที่การงานจากเพื่อนร่วมงาน ปริมาณงานจะมีมากขึ้น จะต้องเหน็ดเหนื่อยยากลำบากเกี่ยวกับเรื่องการงานมากขึ้น แต่ก็ถือว่าได้ผลประโยชน์เป็นที่น่าพอใจ ในฐานะที่ดาวเจ้าเรือนลาภะคือพระราหูทำมุมถึงพระเสาร์ดังที่กล่าวไว้แล้วนั่นเอง ในขณะที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่ง ในโหราศาสตร์ทุกๆแขนงที่ยกย่องว่าโคจรเข้าสู่ราศีใดก็จะให้คุณเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ในที่นี้ของชาวราศีเมษถือว่าดาวพฤหัสบดีเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนสุภะ หมายถึงเรื่องของความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า และหมายถึงการได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายอีกด้วย ดาวพฤหัสบดีนี้ก็กำลังโคจรอยู่ในเรือนวินาศ แปลว่าเรื่องของการผลักดันสนับสนุนอีกเช่นกัน ฉะนั้นชาวราศีเมษจึงมีโอกาสที่จะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในการที่จะทำให้กิจการงานหรือชีวิตของเรามีความก้าวหน้า แต่ในสิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้ก็คือการที่ดาวพฤหัสบดีมีบทบาทหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ซึ่งกำลังโคจรอยู่ในเรือนเกษตราธิบดีของตนเอง แปลว่ากำลังแห่งความวินาศในด้านที่เสียก็จะส่งผลอย่างรุนแรงเช่นกัน ถือเป็นช่วงที่ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีด้วยนะครับ เพราะดาวประจำตัวของชาวราศีเมษ ณ ขณะที่ดาวมฤตยูทำการโคจรย้ายราศี ก็ได้โคจรได้ตำแหน่งปรเกษตร แปลว่าอ่อนแรงอ่อนกำลัง ตลอดระยะเวลา สี่สิบเก้า วันที่ดาวมฤตยูโคจรถอยหลังอยู่ในลัคนาราศีเมษ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบแปด มกราคม เป็นช่วงที่การงานมีความก้าวหน้า และจะได้ลาภผลมีโชคลาภบังเกิดขึ้นเกี่ยวกับอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่ จนอาจจะลืมดูแลสุขภาพของตนเอง แต่ถ้าเกิดมีโชคลาภเกิดขึ้นแล้วในช่วงระยะเวลาที่ดาวมฤตยูกำลังโคจรเดินถอยหลังทับลัคนาอยู่นี้ ก็พยายามแบ่งเงินหรือโชคลาภนั้นไปทำบุญเพื่อเป็นการต่อยอดบุญหรือสะเดาะเคราะห์ในเรื่องร้ายๆต่างๆ ให้มันทุเลาเบาบางลงไปด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการสั่งสมบุญรับมือกับช่วงที่ดาวมฤตยูจะทำการโคจรเซตตัวตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเริ่มเดินหน้าเป็นปกติ จนกระทั่งย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ แปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที หลังจากนั้นดาวมฤตยูที่เป็นดวงดาวแห่งภัยอาเพศ ความไม่แน่นอนหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตา ก็จะไม่มีการโคจรถอยหลังกลับมาทับลัคนาของชาวราศีเมษอีกเลย จนกระทั่งอีก เจ็ดสิบเจ็ด ปีข้างหน้า ก็ถึงจะได้กลับมาโคจรทับลัคนาของชาวราศีเมษอีกครั้งหนึ่ง และจุดพิจารณาในทางโหราศาสตร์ไทยที่สำคัญที่สุด ในยามที่บาปเคราะห์หรือดาวมฤตยูโคจรเข้าทับลัคนาแบบนี้ โหรทั้งหลายมักจะตรวจดูพื้นชะตากำเนิด หรือดูว่าณขณะที่เกิด เจ้าชะตาคนนั้นๆ มีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษนี้ โคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง เป็นเกษตราธิบดี เป็นมหาอุดหรือเป็นราชาโชค หรือไม่ ถ้าโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแบบนี้ อิทธิพลร้ายต่างๆเกี่ยวกับดาวมฤตยู ก็จะกลับกลายไปเป็นเรื่องที่ดี หรือสิ่งร้ายๆต่างๆ ก็จะลดทอนลงไปเป็นอย่างมาก และถ้าหากดูละเอียดลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง ดาวอังคารสำหรับชาวราศีเมษท่านไหนที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรขณะที่เกิดแล้วล่ะก็ จะถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตตามความหมายของมหาจักรที่แปลว่ากงล้อใหญ่ที่กำลังหมุนไป และพระเคราะห์ที่จะเป็นตัวควบคุมในการหมุนไปของกงล้อ ก็คือดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษ อีกทั้งยังมีดาวพฤหัสบดีอีกดวงหนึ่งที่ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล แปลว่าจะเสริมกำลังให้ดาวอังคารมีกำลังที่แข็งแกร่งมากขึ้น โคจรอยู่ในพื้นดวงชะตากำเนิดให้ผลดีกับผลร้ายอย่างไรบ้างกับดาวอังคาร เพราะฉะนั้นภาพรวมโดยสรุปแล้วนะครับ การที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีกลับเข้ามาทับลัคนาของชาวราศีเมษนี้ ถือว่ามีในเรื่องที่ดีมากกว่าเรื่องที่เสีย และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาควบคู่ไปกับพื้นชะตากำเนิด ว่าณขณะที่เกิดมีพระเคราะห์ดวงใดโคจรให้คุณให้โทษและมีความสัมพันธ์กับดาวมฤตยูอย่างไรบ้าง และในยามที่พระเคราะห์ใหญ่โคจรย้ายราศีเข้ามาทับลัคนาแบบนี้นะครับ ให้พยายามประคองตนอยู่ในทำนองคองธรรม ประพฤติตนอยู่ในการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา ทั้งในความเชื่อของโหราศาสตร์ไทย ก็ถือว่าจะมีการทำบุญด้วยวัตถุทานที่เกี่ยวกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษ ได้แก่วัตถุทานที่เป็นโลหะทุกชนิด ยกตัวอย่างเช่นการบริจาคหรือถวายทานที่เกี่ยวกับจานชาม ช้อนส้อม แก้วน้ำ เชิงเทียน แจกัน โต๊ะ เก้าอี้ที่ทำจากโลหะเป็นต้น หรือเป็นการถวายบาตรพระ หรือถวายมีดโกนหรือใบมีดโกนจำนวนแปดด้ามตามกำลังของพระอังคาร หรือจะเป็นการใส่บาตรพระจำนวนแปดรูปก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังมีความขัดสนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือทุนทรัพย์อยู่ ก็สามารถใช้วิธีการรำลึกนึกถึงพระปางสายญาติ ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระอังคารในทางโหราศาสตร์ไทย ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติ ได้บุญได้กุศลเช่นกันนะครับ เมื่อได้ทำแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว พระอังคาร บุพการี บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่าน ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ แล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสาม รับรู้รับทราบในบุญกุศลที่เราได้ทำในครั้งนี้ ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ชาวราศีเมษหรือคนทั้ง สิบสอง ราศีที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ได้สั่งสมมาดีแล้ว จงส่งผลให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในยามที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายเข้าทับลัคนาแบบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษ จากร้ายกลายเป็นดี ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหา โรคภัยไข้เจ็บ หนี้สินศัตรูคดีความ อุบัติเหตุอันตรายทั้งหลาย กระทั่งประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของอาจารย์ณกร เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระความรู้คำพยากรณ์สำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีในช่วงต่างๆแบบนี้ และกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือเพื่อนชาวราศีเมษให้ได้รับชมด้วยนะครับ และคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีอื่นๆ ในยามที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็สามารถเข้าเลือกรับชมในช่องของอาจารย์ณกร หรือเลือกกดจากรูปภาพที่เห็นตอนนี้ได้เลยครับ